สวัสดีเพื่อนๆครับ พาพี่น้องมาเที่ยวช็อปครับ หาซื้อ ของใช้ ฮอดละช็อปห้างๆกันละ นี่ครับ นะครับ นี่โซนเหล้าครับ นี่ครับของใช้มีคุอย่างคือกัน ยาสีฟันไอ้ฟันบ้านเขา สองบาท อันนี้ครับ ฟันแปรงสีฟัน มีทุกอย่างคือกันกับบ้านเรา สบู่สบู่บ้านเราก็มีเด้อสบู่อิงออนสบู่มะขาม นี่ครับ ยาล้างจานอาหารผลไม้ ไปซื้อถั่วไป ต้มหวานกินบ่ นี่ครับอันนี้เป็นโซนเป็น ของไทย ของใช้ของไทย ซุมเครื่องปรุงซุม ปลากระป๋อกระป๋อง ครับหน่อไม้ก็มี หน่อไม้ซิ่ง ไว้ถุงเท้า สิบห้าบาท ยังบ่ได้ใช้อะ แฟบ ผงซักฟอก นี่เป็นตู้ของสดตู้ <coughs> อาหารแช่แข็ง ไสน้อกะทิอยู่ไสวะนี่ ซื้อกะทิน้อยพี่น้องเฮ็ดหวานกินครับ นี่ กะทิเฮ็ดหวาน ซื้อตับนะ ตับตับ นะครับ
כמה בלונים את לקשור?
จักสิเอาหยังมา
הנה מצאתי פה אצל מאיר, נו, תגידי לי כמה.
หาแนวถอนก่อน
לא להביא? לא.
หาไข่กันพี่น้อง เฮีย ไข่ เอล หมากไม้ผักเพิก
נחמן מחפש את ערן, הוא התקשר אליי קודם, אם יש לי את המספר של ערן. דיברת איתו אולי?
מי זה? כמעט מה אני מכיר?
נחמן, שעשה לכם את הקו נכסים.
ขนม
לא, בדרך מקודם מתקשר לזה.
מה הוא רוצה? שתים עשרה שמונים. רוצה לעבוד?
אני רוצה,
หาขนมกินเหรียญก่อน
כאילו, לפי התדרים שלי.
בעיה?
אין לו בעיה.
מה הסדר יום שלו?
סתם, הוא רוצה ללכת לרכסים ולהישאר שם במקום לחזור באחת. ערן אומר לו, יש לי מישהו שעושה את זה, מה אני צריך אותך? כאילו, אומר לי, לא, אני אפטר אותו שאני אביא אותך, ואתה עוד רוצה להישאר שם ולא לחזור, מי ייקח אותם?
อืม
סתם הוא ליצן.
สาวขาย ของ
מה את קשורה אליו?
היינו ביחד.
אה?
היינו ביחד, שלוש שנים.
אה, כן? אז עכשיו אתם כבר לא ביחד?
אה?
עכשיו אתם כבר לא ביחד. את דואגת לו.
תשאל אותו, תראה הוא
אה?
<laughs>
יאללה.
เยอะ โอ้ได้แต่ไข่แผงเดียวคุ้มแล้ว <laughs> มันมีครับพี่น้อง ครับแล้วครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พามาเที่ยวช็อปซะดอก ช็อปห้าง ส่วนมากก็มีผู้สาวขายอยู่เดะส่วนมาก เครื่องนี้แหละครับแนวใด ไข่ ยาสีฟัน กะทิ แฟ้บกับตับ เอาไปทอดกิน บ่ายข้าว เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ